โอ้ยบักห้าขวายดาวเลยปล่อยกูปล่อยกูไอ้เว้ยดิ ไม่ อีหยังว่าแต่เท้าตีนใครว่าแต่ หืม สกีบิดี้อะไรมึงมานี่พูดมากกว่าจะทำอะไรลูกน้องของกู ฮ่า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  โหเจียว ลูกพี่ออกมาเลยเฮือเฮือเฮือแม่งโคตรกระจอก นี่นี่แล้วกำลังไม่กดไม่ยิงสัตว์หน้าแม่ง ตายแน่บักหำ เผาเผาหน้าแม่งอ่ะตายตายเลยบักกาก ดีดีอะไรงูอ้าวอย่าไปพูดตรง อ้าว อีเมนโง่ตายแน่ อ้าวคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเลย นี่กูเหลี่ยมไงหำเออ เฮ้ยกูหนีก่อนห้าขวยดังเฮ้ยกูหนีก่อนไปก่อนอ้า มึงโดนตุ๋ยแน่ แม่งเจ็บหนักเลยเจ็บไหมลูกพี่ โอ้ย เสียงยังวะเนี่ย พวกมึงตายแน่พวกมึงพวกพวกฐานมึงอะ ตัวเฮียอะไรวะเนี่ยพวกเราหนีกันอ้า สวัสดีพวก สกีบิดี้ นี่คือของฝากของมึงไงเฮีย แม่งโคตรเจ๋งเลยลูกพี่